มาแบบนี้ก็สวยครับ นี่ไง เบิ้ลเต็ม เต็มครับ 3,000 คุ้มไม้เดียว ไหลต่อมาอีก 4,000 จัดมาอีก 1,500
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอสคาย PG เกมเรามาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับวันนี้กับทุน 500 ตามเวลา bonus time อัตราการแตกของโบนัสอยู่ที่ 90% นะครับผมสำหรับเกมสาวถ้ำวันนี้นะครับ เปิดเทอร์โบครับผมลุยกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ ผมขออนุญาตใช้ step bet 60 auto 10 หมุน ก่อนเลยนะครับ มาใช้เป็น auto ก่อนเลย มา auto 30โอ้ยมาเรื่อยๆมา จัดเองเลย อ๊บ มา โอ้โห สวยครับ scatter มาโอ้โหไม้สุดท้าย สุดท้ายและท้ายสุด สุดท้ายและท้ายสุดจริงทุนเหลือ47โอ้โหดีจัดดีจัดเลยแบบนี้ดีจัด บวกมาแบบนี้สวย480ครับผมคูณ6ตอนนี้ <coughs> โอ้โหฟรีแล้ว2ไม้ หมุน2มาหมุน3คูณ8ครับ K ที่ปู K มา500ไหลต่อมาอีก J สวยงามนี่เบิ้ล A โอ้โหไม่ใช่ คูณ14แล้วนะผมท่านผู้ชม คูณ14แบบ อุ้ย J โอ้โห J ไม่ถึงอ่ะ2ไม้สุดท้าย J มาแล้วสวย มาแบบนี้ก็สวยครับนี่ไงเบิ้ลเต็มเต็มครับ 3,000 คุ้มไม้เดียว ไหลต่อมาอีก 4,000 จัดมาอีก 1,500 แตกหมื่นครับเบ็ด60 9,318 super mega ครับผมเป็นไงท่านผู้ชมเป็นไง วันนี้มาจัด โอเคคูณ24ด้วย รางวัลรวม 11,214 ครับผมโอเคผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมคลิปนี้ก็ bet 60 ทุนหลักร้อย win ไป 11,214 นะครับผมนะก็รวมทุนก็คือ 11,261 นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ